สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา นั่งขบวนรถธรรมดาขบวนที่211นะครับ ไปกันที่สถานีรถไฟอยุธยานะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้มันไม่พิเศษแน่นอนถ้าผมมานะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ รถจากดีเซลหมายเลข4517นะครับที่เกิดอุบัติเหตุไปเมื่อ2ปี5เดือนก่อนนะครับ ได้กลับมาวิ่งแล้วนะครับใน สภาพที่โฉมใหม่แล้วก็สีสวยงามมากๆเลย
จากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน มีตั๋วใช้ในการโดยสารรอการโดยสารชานชาลาที่ 6 ครับ โปรดทราบครับรถจะขึ้นเที่ยวต่อไปรถ ธรรมดาขบวน 211 กรุงเทพไปทางสถานีตะพานหิน มีความประสงค์เดินทางไปสถานีบางปะอิน อยุธยา ชุมทางบ้านภาชี หนองวิวัฒน์ ท่าเรือบ้านหมอหนองโดน ลพบุรี
เข้ามาแล้วนะครับผม Hitachi 4517 โอ้ กำลังจะเข้าสู่สถานีเชียงรากแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผมอากาศก็จะ ดีหน่อยทุ่งหญ้าเขียวเลยนะครับปกติถ้ามาแบบช่วงอากาศร้อนๆไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยมันก็จะแห้งๆหน่อยนะครับ เข้าสู่ย่านสถานีเชียงรากแล้ว ขบวนรถเรานะครับเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่211นะครับ ซึ่ง ขบวนรถขบวนนี้นะครับไม่จอดสถานีเชียงรากนะครับผ่านสถานีเชียงรากครับจอดที่บางปะอินอยุธยาและชุมทางบ้านภาชีนะครับ วิ่งเหมือนรถเร็วเลยนะครับผม
ผ่านสถานีเชียงรากแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ 4517 ที่ออกมานะครับ ก็ได้สอบถามในเรื่องของล้อแล้วนะครับว่ารถเนี่ยได้วิ่งเครื่องเดียวนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้ที่วิ่งอยู่เนี่ยก็คือใช้งานเครื่องเดียวนะครับฮิตาชิเป็นรถจักรที่มีจำนวนเครื่องทั้งหมด2เครื่องนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยใช้งานเพียงแค่เครื่องเดียวนะครับตกเครื่องละ 1,250 แรงม้านะครับผมเป็นเครื่อง V12 เนาะ นะครับ เครื่องจะขนาดเล็กกว่าอัลสตอมนะฮะ เนี่ยมันก็จะเรียวๆดิบๆประมาณนี้นะครับผม บอกกันเลยว่าวิ่งมันมากครับนี่ขนาดเครื่องเดียวนะครับ ถ้า2เครื่องนี่ไม่อยากคิดเลยว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะ ทางตอนช่วงนี้นะครับก็จะเป็นทางตอนช่วงเชียงรากนะครับ ยาวไปจนถึงสถานีเชียงรากน้อยนะครับผมซึ่งในระหว่างสถานีเชียงรากกับเชียงรากน้อยนั้นนะครับก็จะมีที่หยุดรถ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและก็ที่หยุดรถนวนครนะครับ วางย่านใหม่นะครับสถานีเชียงรากน้อยเป็นย่านเพิ่มเติมนะครับจาก ย่านโรงปูนนะฮะ น่าจะเป็นส่วนต่อขยายนะครับในอนาคตนะฮะ รองรับปริมาณปูนมากขึ้น สังเกตทางด้านขวาของคลิปได้นะครับผมด้านขวาจะเป็น บริษัทขนาดย่อยนะครับเป็นศูนย์จ่ายเนาะของโรงงาน TPRPL นะครับและสังเกตจากทางย่านเมื่อกี้นะครับมีการวางหมอนวางทางใหม่นะครับ
ทำไมตีตรงตัวเขาเลยอะ สรุปนายจะ
ทำไมนายไม่บอกผมว่านายจับผม
เปลี่ยนทางวิ่ง
เป็นไปได้ ผ่านสถานีเชียงรากน้อยนะครับผม แต่เบาผ่านนะ
อ๋อใช่เปลี่ยนทางวิ่งไปวิ่งทางกลับ
เปลี่ยนทางวิ่งนะครับผมเพื่อไปวิ่งทางกลางนะครับ เส้นทางรถไฟช่วงรังสิตนะครับถึงชุมทางวัดภาชีจะมีทั้งหมด3ทางนะครับทางขึ้นทางกลางทางล่องนะครับนี่เราจะไปวิ่งทางกลางนะครับสังเกตจาก สัญลักษณ์ประแจได้นะครับลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะครับขึ้นบนนะครับ เราก็จะเบี่ยงทางวิ่งนั่นเองนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีรถไฟบางปะอินแล้วนะครับ สถานีบางปะอินนะครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีบางพลีที่นี่สถานีบางพลี ผู้โดยสารที่ต้องการลงสถานีบางพลี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถเที่ยวขึ้นที่จอดเทียบในทางที่2นี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 211เดินทางรับส่งผู้
เจอกันวะ
ไม่รู้ไม่ตอบเนี่ย
โดยสารจากต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน
ไม่ตอบไม่ตอบ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางพลีไปแล้วจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีบางพลีขอบคุณครับ
ผ่านสถานีบ้านโพครับบ้านโพ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงสัญญาที่ทำ สุดที่ ช่วงก่อนเข้าอยุธยานะครับเพราะว่าตอนนี้อยุธยานะครับยังมี เรื่องเกี่ยวกับการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับที่ไม่สามารถที่จะสร้าง ทับสถานีอยุธยาเดิมได้นะครับเนื่องจาก ก็ปัญหาเขาแหละนะฮะ โอ้โห รถกำลังดีพอดีนะครับฝุ่นเต็มหน้าเลย นี่นะครับตอม่อจะสุดที่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ขยายไปต่อที่อยุธยาแต่อย่างใดนะครับ เข้าสู่สถานีอยุธยานะครับผม
ไหวชิวครับน้องไหวชิวครับน้อง อุ้ยอยุธยา134ตามเวลาว่ะ ฮะ
เข้าสู่สถานีอยุธยาตามเวลานะครับ เสียงหวีดขลุ่ยดั้งเดิมเลยนะครับผม ปิดท้ายไปด้วยรถสัมภาระ1คันเป็นบทพ5นะครับผมโอ้โห ขณะเดียวกันมีรบนนะครับวิ่งเปล่ามาจะผ่านหน้าสถานีอยุธยาชาน1นะครับ ขณะนี้เวลา 15:20 น.นะครับขบวนรถเร็วขบวนที่109จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยาชานชาลาทางที่2ครับ วันนี้ได้เป็นรถจาก QSY หมายเลข5241มานะฮะ ใช่หรือเปล่ามาดูกัน นี่กำลังผ่านสะพานดำอยุธยาแล้วครับสะพานเหล็ก นี่เปิดไฟกระพริบนะครับ flashing light นะฮะ เป็น QSY 5241ครับเลขสวยอยู่นะคันนี้ เข้าไปแล้วครับชานชาลาทางที่2โอ้สัมภาระกล่องใหญ่มาก วันนี้รถสัมภาระ2คันครับรถเร็วสายเหนือขบวนนี้ถึงเชียงใหม่เวลา 4:10 น.เลยครับไม่ก็5 นาทีอะเนาะ วันนี้ผู้โดยสารรอขึ้นที่อยุธยาก็ถือว่าเยอะ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ ปิดท้ายด้วยรถนอนแอร์นะครับตามฉบับรถเร็ว เป็นรถนอนแอร์โชคิว1คันและก็ แดวูเล็ก1คันนะครับ ปิดท้ายไปด้วยเบอร์1069อ๋อเป็นชานชาลาทางที่2เบี่ยง1ด้วยนะฮะจอดแปลกมาก ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่76จากหนองคายนะครับเข้าสู่สถานีอยุธยาชานชาลาทางที่3ครับ เป๊ะเลยโอ้โห กำลังจะเคลื่อนเข้าอยุธยาแล้ว โอ้ยท่อด้านซ้ายก็ลั่นด้านขวาก็มา เอาด้านขวาแล้วกันออกแล้ว76โอ้โห โอ้หวีดดังมากครับ นะครับ ได้อันสตอร์หมายเลข4128ต้อมแคทเทอร์พิล่าต้อมแมวนั่นเอง โอ้โห เข้าสู่สถานีอยุธยานะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่207ออกจากสถานีอยุธยาชานชาลาที่2ครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอินที่นี่สถานีบางปะอิน ผู้โดยสารที่ต้องการลงสถานีบางปะอินโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากรถให้ถูกต้องและถูกนะครับ ขบวนรถเที่ยวรอบที่จอดเทียบในลำที่3นี้เป็นขบวนรถเร็วที่112ที่สถานีเชียงรากรังสิตดอนเมืองและปลายทางสถานีวิวัฒน์ตามลำดับต่อไปครับที่นี่สถานีบางปะอินครับ
สังเกตนะครับว่าจะมีการวางรางเพิ่มนะฮะ ยานใหม่นี่ยาวมาก วันนี้ขบวนรถเร็วที่112ตามเวลานะครับกำลังเข้าสู่สถานีรถไฟเชียงราก รถนี้เป็นรถเร็วนะครับผมจอดสถานีเชียงรากด้วยต่างกับขบวน211นะครับที่ไม่จอดนะฮะ ขณะนี้นะครับเรากำลังผ่านสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงวัดเสมียนนารีนะครับ ซึ่งสถานีนี้นะครับทุกขบวนรถที่เป็นรถขาล่องนะครับผมจะเบาเพื่อผ่านนะครับมาดูกันว่าผ่านอะไรนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับถ้าใครที่นั่งรถไฟในเขตกรุงเทพปริมณฑลบ่อยจะคุ้นชินดีนะครับว่า ทางขึ้นวัดเสมียนนารีนะครับจะเป็นทางที่เชื่อมระหว่างชุมทางบางซื่อเพื่อขึ้นมาวิ่งทางยกระดับด้านบน และเชื่อมกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับทุกขบวนต้องเบาผ่านณจุดนี้ที่เป็นรถขาล่องนะครับ ยกเว้นรถขาที่ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ นี่ครับเบาเสร็จก็เร่งต่อเลยโอ้โหมันมากๆ เข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าสู่ชานชาลาทางที่ 5 สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว เป็นอีกหนึ่งเลขนะครับที่สวยงามมากเบอร์ 1,100 นะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าแค่รถนี่นิ่มมากเลยนะครับ